สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคมค่ะ ฟันทูดูปรับพอร์ตสับเปลี่ยนออกทั้งหมด เค ที เจ พี Fund และ เค ที Blockchain โดยโยกเงินทั้งหมดไปสับเปลี่ยนเข้า เค ที เอส ที Plus เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง ฟังคอมเมนต์กันต่อในรายการค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสามจุดเก้าเก้า จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวแดนบวกจากการปรับขึ้นของเดลต้าตามตลาดหุ้นเทคโนโลยีสหรัฐ และการเติบโตของ เอ ไอ นอกจากนี้หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าปรับตัวขึ้นต่อหลังมีสัญญาณ rebound ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันแปด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อยจากช่วงเช้าเป็นไปในทิศทางเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาคและไม่มีปัจจัยใหม่ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งท่ามกลางความคาดหวังต่อ demand ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ นิกเกอิปิดไปที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบจุดสี่สี่ จุด บวก หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า สิบ ปี นำโดยหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่ที่พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่ง โดยรับแรงหนุนจากราคาโลหะที่ปรับตัวสูงขึ้น หลังจากจีนประกาศมาตรการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตแร่หายาก เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดเก้าเจ็ด จุด บวก หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสเนื่องจากทางการสหรัฐไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจและไม่มีปัจจัยใดๆเข้ามาชี้นำตลาดทำให้นักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนเข้าสู่ฤดูกาลเปิดเผยผลประกอบการไตรมาส สาม ของบริษัทจดทะเบียน ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดสี่สอง จุด ลบ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นสามพันยี่สิบสี่จุดหกสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันพฤหัสด้วยรับแรงกดดันจากการร่วงลงอย่างหนักของหุ้น เอช เอส บี ซี และ Ferrari ส่งผลดัชนีสต็อกลดลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดกับความปั่นป่วนทางการเมืองที่รุนแรงขึ้นในฝรั่งเศส ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ แปดพันสี่สิบเอ็ดจุดสามหก จุด ลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสิบเอ็ดจุดสองห้า จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าจุดสี่ศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในฝรั่งเศส ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสลงไป หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเอ็ดดอลลาร์ห้าสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากอิสราเอลและกลุ่มฮามาสได้บรรลุข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งลดโอกาสที่จะทำให้อุปทานน้ำมันในตลาดโลกเผชิญภาวะชะงักงัน ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบห้าดอลลาร์ยี่สิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสหลุดจากระดับ สี่พัน ดอลลาร์ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์ และจากการที่นักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากมีรายงานว่าอิสราเอลและกลุ่มฮามาสบรรลุข้อตกลงหยุดยิง สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์สมเดือนธันวาคม ลบ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ หกสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ